เราเพิ่งกลับจากงานนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆแวะเซเว่นกัน วันนี้คุณหมูเลี้ยงดีกว่า จะให้เขาจ่ายเองก็เกรงใจเพราะว่าเขาซ้อมกับเรามาตั้งนาน
ฝนกินอะไรครับ
อร่อยหมดถ้ามีคนเลี้ยง ถ้าคลิปนี้ถึง 10 ล้านหนูจะวิ่งรอบโรงเรียน 10 รอบ เอาสิ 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 เอาสิ
ตอนนี้กล่องของฝากก็มีอยู่ 1 2 3 4 5 กล่อง โอ้โห อะไรวะเนี่ย อุ๋งอุ๋งขอดูหน้าหน่อย เอาไปทิ้งขยะนั่งเรียน โอ้โห โอเค ตอนนี้ เราเพิ่งกลับจากงานนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆแวะเซเว่นกัน วันนี้คุณหมูเลี้ยงดีกว่า จะให้เขาจ่ายเองก็เกรงใจเพราะว่าเขาซ้อมกับเรามาตั้งนาน นะ ก็เลี้ยงกันไปเลย งบคนละ 50 บาท วันนี้ 1 แบงค์เทานะครับ ก็เดี๋ยวให้ไปควบคุมกันเองข้างในนะครับ ให้ดากับยินดีเป็นคนคุม แล้วก็ให้ไอ้ฝอยเป็นคนถ่ายคลิปให้เรานะครับ ไปครับ
เอ๊ฝนก็ตก พี่ยิน รอด้วย เย้วันนี้คุณใจดี ใจดี รู้สึกร่าเริงแจ่มใส กระยางบลอฉันเลย โอเคค่ะเจ๊50หนูค่ะ อยากกินน้ำ หนูจะเอาน้ำค่ะ หนูเจอ FC ด้วย FC น่ารักมาก อยากกินเยลลี่อ่ะ ปกติแม่ไม่ให้ซื้อ มันแม่บอกไม่มีประโยชน์ โอ้ยหนาว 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 เจ๊อยู่ไหนคะเจ๊ มาแล้วทุกคน เจ๊มา
ไม่ได้คนละกล่องหรอกผม
50 บาท
จับคู่ สองคน100
มาเฝ้าเหมือนเราแบบว่า มันขโมยเปล่าวะ ก็จ่ายตังค์กัน ขออนุญาตถ่ายค่ะ ไม่มีค่ะ เฮ้ยเขาลดให้เราด้วย เฮ้ย เขาลดให้เราด้วย ลดใช่ไหมคะเนี่ย ยินขอบคุณค่ะ
พี่ยินตั้งทอนให้ค่ะ เอาเก็บไว้เลย เก็บไว้เลยเหรอ
เขาลดให้
แลกให้แลก5 บาท เอาคนละ5 บาท
แลกเหรียญ5โอเค โอ้ยไม่ต้องแลกหรอก
แลกกับใคร ไม่ เราต้อง
เอาไปเถอะ
ยุติธรรม
เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ
งั้นพี่ได้
จำไว้ว่าผมใจดี อยากกินหมูปิ้ง โอ๊ยปวดเอวปวดหลัง ปวดแขน ปวดทุกอย่างตอนนี้ ไหนครูอยู่ไหนครูเข้าห้องน้ำเหรออ๋อครูหายโอเค ไม่เป็นไร รีวิวด้านบนดีกว่าเย้ฝนหายตกแล้วเหรอ
ทุกคน
ไม่ค่อยอยากให้ดูสภาพข้างใน นี่หัวหน้ากินอะไรอ่ะ
ปกติครับ
ไม่ได้บอกหนูโดนลด10 บาทด้วย
ทำไมอ่ะ
เราลูกค้าพิเศษไงเขาก็เลยแบบ ให้ลด10 บาท
ใครยังไม่มายกมือขึ้น
แล้วใครลดแต่มันยังไม่มา
ตัวกูอยู่นี่แต่ใจกูอยู่ที่บ้านแล้ว
กินอะไรครับ ฝนกินอะไรครับ
อร่อยหมดถ้ามีคนเลี้ยง
โอ้ย ก้าวกินอะไร
กินหมาม้าหมาม้าครับ
น้องกินอะไร
กิน
อะไรอ่ะ
เจลลี่
ทุกคนเสี่ยงดวงครับ
อ๋อ เกลกินอะไร เกลกินอะไร กินกับไฟ
กินก่อนไฟ ออกเดินทางกลับห้องเรียน สู่ความเว้งว้างอันไกลโพ้น ถึงโรงเรียนแล้ว
เย้
ถ้าคลิปนี้ถึง10 ล้านหนูจะวิ่งรอบโรงเรียน10 รอบเอาสิ เอาสิ เอาสิ
พยานให้นะคะ
เอาสิ แน่ เอากินอะไรอ่ะ ครูลืมกล้องหรือเปล่าครับ
ถึงโรงเรียนแล้วไม่รู้ว่าเกินงบไปเท่าไหร่ไอ้พวกนี้ ฝอยกินอะไรบ้าง
กินน้ำ20 บาทขนม10 บาทแล้วก็ขนมอีก20 บาท
ถือว่าฉลาดไม่ซื้อมาม่ามาเพราะว่าเดี๋ยวก็กินข้าวเที่ยงแล้ว ซื้อขนมตุนไว้ดีกว่า
เขาเรียกว่าคิดล่วงหน้าว่า
โอ้ย โอเคเดี๋ยวมาต่อกันกับของฝากนะครับโอ้โหกล่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยหนูมีไม่มีไม่รู้แต่หนูก็ แกะไปก่อนตอนนี้กล่องของฝากก็มีอยู่1 2 3 4 5กล่องเอากล่องไหนก่อนดีพี่ดา อ่ะลุยเลยกล่องนี้เขาเขียนหน้าซองว่าไงใครส่งมา
หนุ่มไวทองค่ะ
พี่หนุ่มไวทองนะครับส่งมาให้ใคร
ฝากให้น้องวิน
ฝากให้น้องวินมาแกะดูกันนะครับท่านไหนที่ส่งของมานะครับเราจะยังไม่ให้เด็กเลยนะครับก็เป็น pattern เป็นมาตรฐานของเราว่าเราจะต้องแกะดูก่อนนะครับเผื่อมีความลับอะไรซ่อนอยู่นะครับของที่ส่งมาจะต้องไม่มีความลับนะครับเสื้อโอ้
วินมีเสื้อ
เดี๋ยว พี่หนุ่มไวทอง ส่งเสื้อกลับมาให้มาดูดิใส่ได้ไหมวินมาดูดิ
เบอร์อะไร
XXL
XXL ได้แน่นอน สองสีเลยนะครับ
ก็น่าจะเห็นตอนที่ก้าวเทียบกับดิน
โอเคซื้อไปแล้วมีการส่งกลับมา <laughs> ขอบคุณพี่หนุ่มไวทองครับผมนี่วินได้รับไปแล้วไอ้วินก็จะ เฉยๆแบบนี้นะครับดีใจเสียใจเศร้าอะไรก็อารมณ์เดียว <laughs> กล่องต่อไปครับ
อันนี้จากพี่พศพี่ก้อยค่ะ
พี่ก้อยพี่พศส่งมาให้ใคร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้นะครับเดี๋ยวแกะดูเลยแล้วกันไม่มีหรอกของก้าวไม่มีแน่นอน
กางเกงกันเจ้า
พี่ก้อยพี่พศส่งอะไรมา
หรือเปล่า
1,400เลยเหรอ
ของเจ้า
ใส่ได้เปล่าไม่รู้นะเขาน่าจะวัดไซส์กันไปแล้วแหละนะครับเพราะว่าพี่ก้อยพี่พศมาเจอเราที่หน้างานบ่อยนะครับเก่งเอ้ยสวยดีว่ะโอ้แพงแพงมากครับผมขอบคุณครับพี่ก้อยพี่พศครับ ต่อไปอันนี้กล่องพี่เม้งที่ตกค้างอยู่นะครับคุณหมูบรรยายก่อนพี่เม้งทักมาว่าส่งมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่วันที่4 กรกฎาคมแล้ว
ขนม
ยังไม่ถึงสักทีแล้วก็ขนส่งโทรมาขอโทษขอโพยใหญ่เลยเพราะว่าพี่เม้งน่าจะโทรตามนะครับโทรตามของ มันมาไม่ถึงแล้วเขาก็แบบนะ ก็ตามสภาพครับผม แต่วงประถมอินดี้ชุดใหญ่นะครับสำหรับว่าชุดเล็กไม่เกี่ยวนะครับสำหรับของชิ้นนี้ เปิดดูครับ โอ้โหของฝากครับผม อ้าวอ่าน
ถึงน้องๆแต่วงประถมอินดี้ รอบนี้ส่งของและขนมมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนดังนี้ 1. ครีมทาผิวเพื่อความชุ่มชื้นของผิวหนังจำนวน 9 กระปุกให้กับพี่แก้มเกตพี่แก้มบุ๋ม พี่ผักหวาน พี่จิ๋ว พี่มอส แล้วก็ดายินดีเจเจ และพี่แอมค่ะ 2. ขนมหลากหลายชนิดจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เฮ้ยขนมใต้นี่ว่า
พี่
ทักทายเป็นภาษาใต้ <laughs>
เม้ง FC ประถมอินดี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เม้งครับผมตอนนี้เราตามเจอแล้วนะครับกล่องที่สูญหายไปนะครับดูมีอะไรบ้าง
มัดเมลโล่
มัดเมลโล่
มีช็อกโกแลตแล้วก็ เล
ครับ
อ๋อมันไม่กิน
ต่อไปเหลือ2กล่องเอาถุงก่อนเอาถุงก่อนโอ้อันนี้ส่งมาเป็นถุงเลยเบลเลอร์เลยนะ ขนส่งโทรมาหาคุณหมูเมื่อวานนี้ตกใจมากครูคะมารับของด้วยค่ะมันเข้าประตูไม่ได้วะท่าน เขาก็เลยวางไว้หน้าประตูนะเพราะว่าประตูโรงเรียนเราล็อกนะครับ อย่าดึงให้เจ็บมือลูกมันล็อกออกได้ แกะเทปกาวก่อนแกะเทปกาวก่อนโอ้ยอย่าตื่นเต้นดิ แกะเทปกาวออกก่อนให้ปากถุงมันติดก่อน ดึงไปทีนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อ้วน
อุ๋งขอดูหน้าหน่อย
นี่ค่ะหน้าเหมือนแม่หนูเลย
โอ้โห เอาออกมาจากถุงได้ไหมเดี๋ยวค่อยกลับใส่กลับส่วนจะเป็นไม่เอาออกมาจากถุงก่อนส่วนจะเป็นของใครเดี๋ยวให้เจ้าของมันใส่กลับเข้าไปเดี๋ยวครูเฉลยให้ครูรู้อยู่ว่าของใคร โอ้โห
ไม่น้อย
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรนะ
แมวน้ำค่ะ
อุ๋งอุ๋งแมวน้ำอุ๋งอุ๋ง พวกเราช่วยกันจับให้มันเลอะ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  เลอะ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  เลอะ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  เจ้าของก็ปล่อยเอาไปซักเอง <laughs> อ้าวเฉลยนะ ของชิ้นนี้นะ FC ส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดกับแฮปปี้ โอ้นี่ ดาชอบใจมากเลย <laughs> เอาใส่ถุงทีนี้ลูกเอาใส่ถุง แล้วก็เอากลับบ้านนะ ถ้าอยู่ที่นี่เละแน่นอน ยินดีเกิดวันที่25กรกฎาคมนะครับซึ่งวันนี้เพิ่งจะวันที่19ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้วันที่19เองนะครับ ก็ยังไม่เกิดก็ยังไม่ให้แล้วกันนะครับผม <laughs> ของยินดีก็เหรอ
จากพี่แมว
พี่แมวส่งมาทีนี้ อันนู้นน่ะไม่แน่ใจว่า FC ท่านไหนส่งมาเดี๋ยวคุณหมูขึ้นซับให้แล้วกันนะครับว่าเป็นใครส่งมาเนาะอุ๋งอุ๋งอ่ะ บอกพ่อเอารถกระบะมาเนี่ยได้ของเพียบเลยเนี่ย
ตามมาล้านตัวที่บ้านยินดี
โอ้พี่แมวครับผม ดูซิมีอะไรข้างใน
HBD น้องยินดีขอให้สุขภาพแข็งแรงเรียน ขอให้ได้เกรดดีๆเป็นลูกที่ดีน่ารักของคุณพ่อคุณแม่ เป็นที่รักของคุณครูและเพื่อนๆทุกคน โชค ดี ครับ BYE พี่แมว
พี่แมวขอบคุณพี่แมวพี่แมวจากปทุมธานีนะครับผมเอาไอ้ฝอยยัดเข้าถุงไปด้วยไม่ได้เอากลับบ้านเอาไปทิ้ง <laughs> เอาไปทิ้งขยะนั่งเรียนโอ้
ได้มีเยอะจัง
นี่แหละมาอยู่ประถมอินดี้ก็จะมี FC ประมาณนี้นะอยู่ๆได้รองเท้าฟรีเฉยอยู่ๆได้เสื้อกลับคืนมาเฉยเห็นไหม อยู่ๆได้ตุ๊กตาเฉยเลยเป็นไงน่าอยู่ไหมประถมอินดี้น่าอยู่ไหมแยม แหมต้องรีบเล่นเก่งๆนะตอนนี้ขาดมือทรอมโบนอยู่นะปั๊มนะ ขาดมือทรอมโบนอยู่ ต้องมาช่วยพี่ปาล์มเป่า รีบเป่าให้ได้ไวๆ
ตัวกับเบียร์ยังไม่รอดเลยกู
<laughs> หนูจะเป่าให้ตรงโน้ตโดก็ยังไม่ได้เลยค่ะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะจบทริปแตรวงอินดี้จูเนียร์สำหรับรอบนี้นะครับผมขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยผู้ปกครองของพวกเขาด้วยนะครับเราซ้อมกันเย็นขนาดไหนดึกขนาดไหนก็ยังให้เด็กๆมาซ้อมแล้วก็มารับได้นะครับผมวันนี้ก็ไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ของหนูล่ะ
นี่ไงนี่ไงไป
พี่ครูเนี่ย
เฮ้ยเอาถุงนี้ไว้ให้ครูคุณจะไปซื้อขี้วัว ไปซื้อขี้วัวมาใส่แหนแดง พับให้คุณหน่อยน้องดา ถึงว่าดาทวงจังเลยโอเคพวกเราสตันไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้รู้แล้วว่าทำไมดาทวงจังเลยของหนูนี่ไงให้น้องดาไม่รู้ใครส่งอะไรมานะ ใครส่งมามีคนทักมาปะช่างน้อยอ๋อช้างน้อยพี่ช้างน้อยอ๋อไม่ใช่พี่ช้างน้อยนี่ต้องเป็นพระนะครับพระช้างพระช้างส่งเสื้อมาให้น้องดา คราวนั้นก็หลงมาทีนึงนะเอาจริงพระช้างส่งมาแล้วไม่ได้ระบุมานะครับคุณหมูก็นึกว่าเอ้ยมันมีเสื้ออยู่สองตัวใช่ไหมเอ้ยทำไมเหมือนไซส์9กับโมจิเลยวะอะไรเงี้ยแล้วไม่มีระบุมาว่าให้ใครคุณหมูก็เลยเอากลับบ้านไปแล้วก็ไปซักแล้วก็ยังไม่ได้ใส่นะซักด้วยความงวยงงบอกเมียว่าเอ้ยซักไว้ก่อนนะแต่ไม่รู้ของใคร <laughs> ก็เลยซักไว้เฉยๆนะครับคิตตี้แกะโชว์แกะโชว์ ทริงโอ้ยสวย นี่ใครอยากจะส่งของมาให้เด็กๆก็ส่งได้นะครับแต่ช่วงนี้ก็คุณหมูก็จะลำบากหน่อยเพราะว่ากำลังสอนอยู่ขนส่งก็จะโทรมาเปิดประตูโรงเรียนให้หน่อย <laughs> วุ่นวายกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคไปละ